สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเสรีดราม่านะครับทุกเรื่องราวดราม่าในสังคมไทยวันนี้เราได้คุยกันเข้ารายการเร็วหน่อยสวัสดีอาจารย์เลยอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
ต้องเข้ารายการเลยเพราะต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่อาจารย์อายุครบ70 ปีใน Facebook ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาไปอวยพร
ครบถ้วนค่ะ ค่ะ
วันเกิดทีมงานก็มอบมะม่วงเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการเล่าไปแล้วว่าฉลอมเป็นฉลอม69 ปีปีแล้วเราไปงานวันเกิดอาจารย์เก็บไว้1ปีค่ะก็ไปซื้อมะม่วงแรดอตกเป็นผลไม้โปรดแล้วก็สั่งกะปิหวานจากเกาะลันตาไปถ่ายงานมาให้อาจารย์ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ต้องเล่านิดนึงนะคะว่าปีที่แล้วเนี่ย คนอื่นเขาอาจจะแซยิดที่60แล้วก็70แต่ปีที่แล้วเอา69
ครับ ครับ
เพื่อแสดงเผ่าพันธุ์
<laughs> สนุกมากปีแล้วยังปีนี้อาจารย์ไม่จัด
คือถ้าไม่คือเราทำถึงแล้วมันต้องตัด70ใช่ไหมที่แรกมีความสุขต้องสร้างสตอรี่ให้คนสนใจ
ใช่
ว่าทำไมยังไม่70แค่69ทำไมจัดก็จะให้เขารู้ไง
นะมีพญานาคเต็มงานอย่างไรก็ตามเป็นอายุ70ที่ก็ต้องดูแลสุขภาพเพราะล่าสุดเพิ่งจะเข้าโรงพยาบาลมาไหนอัปเดตหน่อยว่าเป็นอย่างไรหลายคนเป็นห่วง
แน่นอน ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนเดินเร็วเป็นคนที่ทำอะไร ไม่เหนื่อย
ครับ
จู่ๆมันก็เหนื่อยง่ายขึ้นมาขึ้นบันไดก็เหนื่อยเดินเร็วก็เหนื่อย
ครับ
ก็เลยไปเช็ค พอไปเช็คก็ เขาก็ แบบตรวจหัวใจเราก่อนที่เราจะวิ่งสายพานแล้วพอเราวิ่งสายพานแล้วเขาก็ตรวจอีกรอบหนึ่งเขาก็พบว่าเฮ้ยมันมีความผิดปกติ
ครับ
พอมีความผิดปกติก็เลยจะต้องมีการทำบอลลูน นะคะ ทีนี้ ก็ไปเจอใน Facebook
ครับ
ว่าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าเนี่ยเขาทำไอ้นี่เก่งมาก
ครับ
เราก็เชื่อใน Facebook ไปทันที
ใช่นี่เป็นคนยุคใหม่ที่แท้ทรูนะจ๊ะอย่ามานับอายุ <laughs> เราหาข้อมูลผ่านโลกออนไลน์แล้วเราศึกษาดีแล้วอาจารย์ก็หาข้อมูลจากโลกออนไลน์จนเจอคุณหมอเก่งที่โรงพยาบาลนั้นแล้วไปไงต่อครับอาจารย์เชิญครับ
พอไปปั๊บไม่ผิดหวังเลยค่ะ
ครับ
ตั้งแต่เริ่มเข้าประตูไป พวกเราบรรดาเด็กเปเด็กรถเข็นที่จะต้อนรับเราเข้าโรงพยาบาลอย่างนี้เลยค่ะ แล้วสิ่งแรกที่เขาแนะนำเราก็คือว่าตรวจเช็คสิทธิ์ก่อนนะคะซึ่งไม่ได้ยากอะไรเลยแค่เอาบัตรประชาชนไปเขาก็ดูเลขบัตรเราแล้วเขาก็เช็คสิทธิ์เราเรียบร้อยและเสร็จแล้วก็จะมีคนพาเราเข้าไปตามเส้นต่างๆซึ่งเราต้องเจอหลายจุดประมาณ 7-8 จุดนะคะ
ครับ
ถ้าเราพูดถึงตามหลักวิชาการเนี่ยที่เขาเรียก touch point เนี่ย เรามีความสุขทุก touch point
อาจารย์ฝากไว้
พูดเพราะพูดดีเอาใจใส่ดีแล้วหมอแก้วที่เป็นคนทำอ่ะ เป็นคนที่ให้กำลังใจเราดีมาก เวลาที่เราทำไปทั้งที่เรารู้ตัวตลอดเวลาแล้วเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับหัวใจ
เราก็ไม่สบายใจนะ
ไม่มีความตกใจอะไรเลย
พอหมอให้กำลังใจดีคนไข้ก็สบายใจ
ใช่
ซึ่งโดนไปกี่เส้นคะ
สองเส้นละค่ะ
<laughs> หัวใจเรามีทั้งหมดกี่เส้นนะอาจารย์
สาม
3อาจารย์ก็เจาะอย่างสบายใจไป
ใช่
ก็น่าจะสามารถเขาเรียกอะไร activity เดินเร็วอะไรเร็วได้ปกติ
ก็ดีขึ้นเยอะเลยตอนนี้นะครับพูดง่ายๆว่าความเหนื่อยไม่ค่อยมีละ
ก็จะอยู่เป็นมิ่งขวัญลาวสอนเราไปเรื่อยๆมาเข้ารายการดีกว่าอันแรกต้องวงการนางงามหน่อยไม่ได้ไม่พูดถึงไม่ได้เรื่องนี้ไม่ต้องตกใจค่ะเรื่องนี้สาวชาวไทยอาจารย์ transgender ชาวไทยเข้ารอบ20คนปีจำได้ไหมปีนางมิสสเปนมา
อ่าฮะ
ปีนี้2019เข้ารอบ20คนเป็น transgender ลูกครึ่งไทยเอาภาพมาให้อาจารย์ดูหน่อยอาจารย์อาจจะไม่เห็นนะเข้ารอบ20คนไปแล้วนี่คนนี้
อืม อ๋อเหรอ
ชื่ออีริน นี่รูปบนนั่นคือรูปสมัยเป็นเด็กชายและนั่งอยู่สนามบินดอนเมืองก่อนบินไปสเปนนะ
เป็นผู้ชาย อ่าฮะ
แล้วน้องเนี่ยนะอาจารย์เป็นทันตแพทย์ แล้วก็มาตามคือจบทันตแพทย์แล้วมาตามความฝันคือปีที่แล้วน้องบอกเองบอกว่าน้องอ่ะเขาเรียกอะไร
อืม
ได้ inspiration มาจากมิสสเปนคนล่าสุด
อือฮึ
แล้วที่นี่ดูนี่อาจารย์
สวยอ่ะ
แล้วหน้าจริงนะหลายคนก็ไปแบบไม่ค่อยสวยอย่างนั้นคือหน้าน้องเหมือนเดิมตอนเด็กเลยอะแต่ว่าพอโตขึ้นมาเป็นผู้หญิงก็สวยดูสินี่อาจารย์
สวย
หน้าตาสะสวยแล้วว่าทรงสเปนมันมีทางเป็นแบบนี้
แล้วเธอเข้าประกวดที่ไหน
มิสสเปน
อ๋อเหรอ
2019 ซึ่งมิสสเปนเนี่ยอาจารย์เขาเป็นเวทีเดียวที่ 1 จะมามิสยูนิเวิร์สที่ 2 จะไปมิสเวิลด์และตอนนี้คือมิสสเปนมันเหมือนถ้าเมืองไทยมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สเนี่ยเอา40มิสสเปนเอา20แล้วเดี๋ยวจะเอาแค่2คนไปเวทีโลกก็เลยมาเล่าให้อาจารย์ฟังอาจารย์ดูความภาคภูมิใจ
อ่าฮะ นี่เธอติด 20แล้วเหรอ
เข้ารอบแล้วเรียบร้อย
อืมจะชนะไหมเนี่ย
คืองี้เว็บไซต์ที่เขาไปตามเจอ <laughs> มันลงแต่รูปอีน้องคนนี้ยังไม่เห็นคู่แข่งแต่ว่าไม่ได้ปีที่แล้วมิสสเปนอะรองอันดับหนึ่งเนี่ยก็ว่าก็สวยนะแต่มิสสเปนเขา ตอบดีกว่าก็เลยมาให้อาจารย์ดู อาจารย์ดูนะ
สวยสวยสวย
ดูอะไรนะอะไรนะ เดี๋ยวดูก่อนดูข้อมูลก่อนเดี๋ยวเราไปเล่ามาผิดให้อาจารย์ลองดูหน้าไปก่อนเดี๋ยวก็ขอดูข้อมูลนิดนึง
คือคนหน้าเล็กอะได้เปรียบ
อ๋อนางคือมิสนอร์เวย์ขอโทษค่ะแต่นางได้เขาเรียกอะไร inspiration มาจากมิสสเปน
อ๋อโอเค
แต่เขารอบ 20 คนเรียบร้อยแล้วนะอาจารย์อย่างที่เขาบอกเลย
อือฮึ
มิสนอร์เวย์เนี่ยที่ 1 จะได้ไปมิสยูนิเวิร์ส รองอันดับ 1 จะไปมิสเวิลด์
ก็แสดงว่าเขายอมให้ transgender เข้าประกวด
ใช่ใช่ ทั้งไทยเหมือนกันแต่ก็อย่างว่าจะมีดราม่าอยู่ดีซึ่งเราพูดกันทุกปีผู้หญิงก็จะมาบอกว่าเนี่ยมีเวทีมิส ของอาจารย์แล้วจะมาแย่งทำไมก๊อฟก็ยังอยากให้อาจารย์พูดว่าเฮ้ยนี่เขาคือผู้หญิง
แสดงว่าเขาเปลี่ยนตัวเป็นผู้หญิงแล้ว
ใช่ เอาใจช่วย อยากให้เธอ คืองี้ ถ้าได้รองอันดับหนึ่ง ปีนี้ปลายปีก็จะเจอกันที่เมืองไทยนะเพราะมิสเวิลด์ปีหน้าก็ประกวดที่นี่
มาอยู่ที่นี่ <laughs> แหมไปแช่งเขาไม่ให้ได้มอง
คืองี้ คือไม่ติดเลย ก็รู้สึกว่าถ้าเขาได้ที่หนึ่งมิสยูนิเวิร์สมันอาจจะต้อนรับได้ไกลไงเพราะปีนี้ไม่น่าประกวดที่เมืองไทยแน่แต่ว่าถ้ามามิสเวิลด์ดูสิอาจารย์
ไม่ได้ไม่ใช่แน่
เขามีความเป็นแบบฝั่งนู้นนะเนาะ
ใช่
คือถ้าประกวดเวทีไทยอาจจะไม่ใช่
อุ้ยเดี๋ยวนี้เวทีไทยหรือเวทีไหนก็ตาม สีประเภทผิวสีน้ำผึ้งมาชนะ
นะ
ขาวเป็นเผือกนี่เขาไม่เอากันแล้วหมดยุคแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม เอาอย่างนี้คุณผู้ชม Miss Norway 2019 นะคะมีเลือดสาวชาวไทยอยู่ไปเชียร์ได้เกิดเขามีแบบพวก วงโหวตเผื่อน้องจะทำให้เราชื่นใจนะคะ
เธอเป็นลูกครึ่งหรือเป็นไทยแท้
น่าจะเป็นไทยแท้ใน
ไทยแท้แต่ไปอยู่ที่นั่น
ไปอยู่ที่นู่นนะใช่แล้วก็ได้คงได้สัญชาตินู่นนี่กำลังตามข้อมูลคืออย่างนี้ข้อมูลที่เขาหามันมีเรื่องเดียวอยู่หน้าแผ่นเดียวเลยไม่มีแม้กระทั่งเขาจะประกวดเมื่อไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวสัปดาห์หน้าน่าจะหาข้อมูลได้ดีใจ
ต้องหาข้อมูลค่ะ
ดีใจดีใจเอาใจช่วย นี่คือเรื่องมาเปิดรายการทั้งเรื่องสุขภาพอาจารย์เรื่อง transgender เป็นเรื่องที่เราสองคนพยายามทำให้โลกนี้มันมีมากกว่าหนึ่งเพศสองเพศ
ค่ะ
ไปดูเรื่องที่ทีมงานเตรียมมาดีกว่าว่ามีประเด็นดราม่าอะไรบ้างเชิญครับ
ชาวเน็ตแชทขอชุดสยิวนางแบบแถมเหยียดทำได้แค่โชว์นม พริตตี้สาวเดือดปมไอ้หื่นแชทถามทำอะไรได้บ้างนอกจากโชว์นม โตทั้งสวยและรวยมากจบม.ดังเลี้ยงพ่อแม่มีบ้านอยู่พร้อมรถขับตอบกลับหนุ่มหื่นทำอะไรเป็นบ้างนอกจากขอกกน.ไปแอบดม ไอ้หนุ่มโหดบีบคอแฟนลงโซเชียล แฟนสาวสุดทนตกเป็นเหยื่อความรุนแรงแชร์คลิปแฟนหนุ่มบีบคอโชว์ชาวโซเชียลแถมขู่ปล่อยคลิปโป๊ด้านตำรวจพบฝ่ายชายเคยแจ้งความกล่าวหาเล่นยาแต่ไม่พบหลักฐานสาวยันโดนทำร้ายกว่า6ครั้งเดินหน้าเอาเรื่องถึงที่สุด
ตอนนี้ผมกำลังจะบีบคอปอนะคะ เราจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง จะได้ร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว
ไข่มุก BNK48 สุดทนเกรียนคีย์บอร์ดหมิ่นหนักลั่นขอสู้เพื่อสิทธิ์ตัวเอง ไข่มุก BNK48 โดนโจมตีข้อหาแอ๊บแบ๊วแถมเพจดังโหนกระแสโพสต์โปรโมทหนังแฟนคลับชี้จงใจล่อเป้าคุณไข่สุดทนลั่นไม่ขอเป็นเหยื่อโซเชียลตอบกลับเพจดังแนะอย่าสนแต่ยอดไลค์อ่านบ้างคนรักหรือคนชังมากกว่า มนุษย์ป้าป่วนแผงทุเรียน แม่ค้าเซ็งมนุษย์ป้าอ้างเคยขายโวรู้จริงปอกโชว์จนเละแต่ไม่ซื้ออ้างเจอรสเปรี้ยวก่อนปาทุเรียนทิ้งหน้าร้านอ้างแม่ค้าหลอกลวงหลังเบี้ยวค่าทุเรียนไม่สำเร็จ แบบนี้โกงไหมเพจแต่งหน้าซัดลูกค้าโกงจ้างแต่งหน้าราคาทั่วไปแต่กลับไปเป็นเจ้าสาว ช่างแต่งหน้าปรี๊ดแตกจวกลูกค้าไร้สำนึกหลังพบลูกค้าแต่งหน้าเป็นเจ้าสาวแต่เลือกเรทเมคอัพ low cost ฉุนจัดด่าลูกค้าขี้โกงเหตุตั้งเรทผิวๆแค่ 2,000 6,000 เมคอัพเจ้าสาวด้านลูกค้าสาวโพสต์แจ้งงานแต่งสุดเรียบง่ายเลือกเมคอัพตามกำลังไม่เน้น full option ถามกลับตรงไหนที่เรียกว่าโกง
หลากเรื่องหลายประเด็นนะคุณผู้ชม เอางี้ก็จะพักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาคุยกันยาวๆ แต่ก่อนจะพักย้ำหน่อย คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางโทรทัศน์นะครับ 4642200 SMS มาได้คุยกับอาจารย์เสรีนะครับ ใครชมอยู่ทางเว็บไซต์ www.superent.co.th มันมีคอมเมนต์ข้างล่าง คอมเมนต์ได้เลย สุดท้ายสำคัญมาก Facebook ครับ เราไลฟ์กันอยู่ตอนนี้ ชมแชทแชร์ให้ด้วย เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันสักครู่ครับ